ความสวยที่ไม่มีวันสิ้นสุด L Clinic เวชกรรมความงาม Make it differences เพราะเราแตกต่าง Noble Plus Lipo Contouring Solution meso fat ยอดฮิต ตัวยาสลายไขมันคุณภาพพรีเมียมจากประเทศเกาหลี ซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่เร่ง speed ผลลัพธ์ได้เร็วและดียิ่งขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะ Noble Plus เป็นตัวยาที่มีสรรพคุณช่วยสลายไขมันให้มีขนาดเล็กลงแบบเฉพาะจุด พร้อมทั้งยังช่วยยกกระชับ ปรับผิวให้เนียน และไม่ทำให้เกิดความหย่อนคล้อยนั่นเองค่ะ ด้วยส่วนประกอบจากสารสกัดธรรมชาติที่มากถึง 12 ชนิด ไม่ว่าจะเป็นสารสกัดสำคัญจากสาหร่ายทะเลสีน้ำตาล สารสกัดจากวอลนัท สารสกัดจากเมล็ดเกาลัดม้า และสารสกัดอื่น ๆ ที่ผสานรวมเอาคุณสมบัติเพื่อช่วยเร่งการเผาผลาญสลายไขมัน ไปพร้อม ๆ กับการดูแลผิวให้มีความชุ่มชื้น กระชับ และแข็งแรงมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงการออกฤทธิ์เพื่อต้านการอักเสบของผิวได้ดีอีกด้วยนะคะทำให้เวลาเมื่อฉีดไปแล้ว จะไม่ทำให้รู้สึกปวด ไม่บวม ไม่มีอาการแสบ ไม่มีอาการแดง และก็ไม่เป็นก้อนอีกด้วยนั่นเองค่ะ ซึ่ง Noble Plus ก็มีวิธีการใช้งานโดยการฉีดแบบเดียวกันกับ meso fat ทั่วไปเลยค่ะ สามารถฉีดได้ทั้งบริเวณใบหน้าและลำตัวที่มีไขมันสะสม โดยเฉพาะใครที่มีปัญหาไขมันสะสมมากบริเวณใบหน้าหรือว่าบริเวณเหนียงแล้วก็ต้องขอบอกเลยว่าตัวยาตัวนี้เอาอยู่อย่างแน่นอนค่ะ พร้อมทั้งยังช่วยปรับผิวให้มีความกระชับเข้ารูปทรงแบบ V-shape อีกด้วย เพียงแค่ฉีด 1-3 ครั้ง ก็เห็นผลได้อย่างชัดเจนแล้วค่ะ ที่สำคัญการใช้งานตัวยาจะต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์และผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ สำหรับเจ้าตัว Noble Plus Lipo Contouring Solution นี้นะคะ 1 กล่องจะบรรจุ 5 ขวด ปริมาณขวดละ 10 ml และที่สำคัญเป็นตัวยาที่ผ่านการรับรองจากอย.ไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นสามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยแน่นอนค่ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามทุกช่องทางของเพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ที่จะนำมาฝากกันสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ